สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตออดิโอทุกท่านนะครับ และก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ คลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เป็นคลิปเช้าประจำวันเสาร์ที่ 26 นะครับผมเดือนกรกฎาคม 2568 ครับผมมีในส่วนของ Power Amp ในส่วนของหน้าลายนะครับเป็นแบรนด์ของ Royal นะครับตัวนี้สวยๆเดิมๆนะครับสภาพสวยงามนะครับผมมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับเป็นรุ่น 550 วัตต์นะครับตัวนี้ 550 วัตต์ กำลังวัตต์ของเขานะครับรุ่น 355S นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโรเยลนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับ เสียงตามสายนะครับหรือว่างานประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับหมู่บ้านนะครับหรือว่า เอาขึ้นรถหาเสียงนะครับรถโฆษณาต่างๆนะครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมีเข้ามา1ตัวครับผมตัวนี้ก็เลยขออนุญาตรีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับมีเข้ามา1ตัวนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทสภาพสวยๆเดิมๆนะครับด้านในเดิมๆนะครับหม้อแปลงเดิมนะครับไม่ได้ผ่านการซ่อมนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันสำหรับโรเยล ตัว 355S นะครับ กำลังวัตต์เขาจะอยู่ที่ 550 วัตต์ตัวนี้จะรองรับในส่วนของ ฮอนนะครับถ้าเรา กดลงนะครับจะเปิดในส่วนของย่านความถี่ของฮอนนะครับถ้ากด ในส่วนของสวิตช์ขึ้นนะครับจะอยู่ที่เสียงกลางนะครับ สำหรับตัวนี้ปรับ High Mid Low ได้นะครับใช้งานปกตินะครับมีช่องไมค์ให้ถึง4ช่องนะครับแล้วก็จะเป็นช่องเสียบ ในส่วนของ เปิดเพลงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมวอลลุ่มครบนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรก็ 095 224 6497 ครับเบอร์จันทิเนตนะครับแล้วก็เบอร์ผมนะครับผม 0874217464 ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันสำหรับตัวแอมโรเยลนะครับเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ผมจะนำเสนอในส่วนของหน้าลายนะครับส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคมสันนะครับตัวนี้คมสัน จะมีข้อดีคือ รองรับในส่วนของบลูทูธนะครับ USB ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับสำหรับตัวหน้าลายแบรนด์ของคมสันนะครับตัวนี้น่าจะ1,000 วัตต์นะครับตัวนี้น่าจะ1,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ปรับ ฮอนปรับ เสียงกลางได้นะครับสำหรับตัวนี้นะผมตัวนี้จะมีตัวนี้ปกติทุกตัวนะครับด้านในก็ปกติสภาพสวยๆนะครับไม่มีข้อแคกนะครับมีช่องไมค์ให้ถึง4ช่องเหมือนกันนะครับผมมีช่องออกให้นะครับผม USB ครบนะครับ ตัวนี้ สำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาตัวนี้ปล่อยในราคาที่ 8,000 กับอีก500 บาทนะครับ 8,000 กับอีก500 บาทครับของใหม่น่าจะสูงอยู่นะครับน่าจะประมาณ 13,000 14,000 ได้นะครับสำหรับตัวนี้สำหรับแบรนด์ของคมสันนะครับหน้าลายนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของเทคน่านะครับตัวนี้ อยู่นานแล้วนะครับสำหรับ Tekna ขายถูกๆนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับสำหรับ Tekna ตัวนี้ก็ใช้งานปกติเหมือนกันสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยละกันสำหรับ ร้านพี่เนตออดิโอซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของ NPE รุ่น MFC 600 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับสำหรับตัวMFC 600 นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับแรงๆใหญ่ๆนะผมฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป ของเช้าประจำวัน เสาร์นะครับที่ 26 นะครับ มาดูในส่วนของ Power Amp นะครับที่ยังอยู่ขออนุญาตอัปเดตอีกครั้งนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ A-Lab นะครับ A-Lab ตัวนี้ปล่อยในราคาที่ 12,500 บาทนะครับเป็นตัว PL 4.2 นะครับ A-Lab ตัวนี้ใช้งานปกติใสๆนะครับขับ 12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้นะครับ 18 นิ้วข้างละ 2 ได้นะสำหรับตัวนี้เสียง ในส่วนของตัวนี้รายละเอียดเสียงนะครับเสียงดีมากนะครับสำหรับตัว A-Lab นะครับผมถัดมาจะเป็น Pro Eurotech นะครับเป็นรุ่น Pro 2,500 นะครับตัวนี้ก็ มี crossover ในตัวนะครับตัวนี้ก็ใช้งานปกติสวยๆเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ปล่อยในราคาที่ 3,000 กับอีก 900 บาทนะครับ 3,000 กับอีก 900 บาทนะครับผม ซิงกิว่านะครับ S 3,600นะครับ 4,000 บาทนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็เป็น XL 600นะครับ 3,500 บาทนะครับตัวนี้ก็ใช้งานปกติเดิมๆนะครับ 4,200นะครับ 5,500 บาทนะครับสำหรับตัว 4,200 ใครที่สนใจชื่นชอบน้ำเสียงของณัฐพงษ์ซาวนะครับหรือว่า NPE ในซีรีส์ 4,200 นะครับสอบถามเข้ามาได้ครับ 5,500 บาทนะครับใช้งานปกตินะครับผมถัดมาจะเป็นในส่วนของ DHK นะครับผม DHK อยู่ที่ 7,500 บาทนะครับตัวนี้ขับ 18 ข้างละ 2 ได้สบายๆนะครับ DHK HK 2.12 นะครับตามซีรีส์นี้เลยนะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยละกันแล้วก็จะเป็น Modify นะครับผม Modify ตัว 2 หม้อแปลงนะครับ PXL 3,600 มีอยู่ 2 แท่นนะครับปล่อยในราคาอยู่ที่แท่นละ 9,000 บาทนะครับสำหรับตัว PXL 3,600 แบรนด์ Modify นะครับตัวนี้แรงๆแน่นอนนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ18 นิ้ว channel ละ 2 3 สบายๆนะครับ channel ละ2 channel ละ 3 สบายๆเลยนะครับสำหรับตัว Modify PXL 3,600 ครับ แล้วก็จะถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของ Mastech นะครับสำหรับตัวนี้ Mastech เป็นรุ่น MS 10,000 นะครับตัวนี้ปล่อยในราคาที่ 9,000 บาทนะครับใครที่ยังมองหาเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ Power Amp นะครับเอาไว้ขับซับเบสแรงๆตัวนี้เลยนะครับแรงแน่นอนนะครับ18 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้นะครับสบายๆนะครับแอมประกอบนะครับหน้าคาวนะครับ Microtech High Series นะครับตัวนี้ก็ 9,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ขับ 18 ข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้สบายๆนะครับสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp Vortex นะครับซีรีส์ 3,600 RMS นะครับมีอยู่ 2 แท่นนะครับราคาแท่นละ 18,000 บาทนะครับตัวนี้ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับแล้วแต่ตัวรุ่นใหม่รุ่นเก่า1ฟิว2ฟิวนะครับตัวนี้นะครับผม สวยๆเลยนะครับมีอยู่2,400มีอยู่3แท่นนะครับ3,600มีอยู่2แท่นนะครับถัดมาด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นในส่วนของ AJ Microtech 3000 VZ นะครับตัวล่างนะครับจะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับตัวนี้ใช้งานปกติทั้ง2ตัวนะครับตัวนี้จะรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับผมตามอายุการใช้งานตามรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับอีกมุมนึงนะครับของทางร้านก็จะเป็นในส่วนของสต็อก18 นิ้วนะครับสต็อก 18 นิ้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ BV ช่างน็อตมหาสารคามนะครับของแท้ต้องน็อตซาว นะครับผม อันนี้สูตร BV นะครับสูตร BV ก็จะมีสต็อกอยู่นะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาชื่นชอบน้ำเสียงของ sub bass 18 นิ้วสูตร BV ของแบรนด์ช่างน็อตมหาสารคามนะครับทางร้านพิเนตออดิโอก็มีจำหน่ายนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับใบละ 2,700 บาทนะครับตู้เปล่านะครับ 2,700 บาทตัวนี้ตะแกรงฉีกนะครับตะแกรงฉีกไม้อัด 20 มิลนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับผมสำหรับตัวนี้ปล่อยในราคาที่ 2,700 บาทไม่รวมสเปคข้อนหลังนะครับถ้าบวกสเปคข้อนหลังก็จะอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับบวกอีก 100 บาทนะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของแบรนด์ร้านนะครับแบรนด์ร้านก็จะมีเทอร์โบนะครับผมเทอร์โบ18 นิ้วนะครับกว้างอยู่ที่57สูง80ลึก80นะครับสำหรับเทอร์โบนะครับ เวอร์ชันใหม่มาก็จะติดในส่วนของแบรนด์ด้านในนะครับ ประมาณนี้นะครับสุดเทอร์โบของช่างน็อตก็มีนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นของช่างชายนะครับชาย SC นะครับทางอุบลราชธานีนะครับตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ 2,000 กับอีก800 บาทนะครับ 2,000 กับอีก800 บาทตะแกรงฉีกขอบเหล็กหูจับจะเป็นซ้อไม้นะครับผมตัวนี้นะครับส่วนตัวท็อปนะครับปล่อยที่ราคาอยู่ที่ 3,000 กับอีก900 บาทนะครับ 3,000 กับอีก900 บาทนะครับสำหรับตัวท็อปงานท็อปนะครับผมงานสวยๆตะแกรงปั๊มโรงงานมีฟิลเตอร์หูจับเหล็ก หูจับเหล็กจะสลักในส่วนของ SC ได้ด้วยนะครับผมมีอยู่นะครับสำหรับงานท็อปของช่างชายทางอุบลราชธานี SC นะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับแล้วจะเป็นตู้เสียงกลางนะครับเป็นแบรนด์ร้านนะครับตัวนี้จะเป็นงานรองท็อปนะครับหูจับเหล็กนะครับตอนนี้ใบละ 1,650 บาทนะครับผม4ใบแถมชุดแขวน1ชุดนะครับ 6,500 บาทนะครับ4ใบแถมเฟรมแขวน1ชุดนะครับสำหรับท่านที่สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ F-Horn ของช่างอิทก็ยังอยู่นะครับก็ยังพอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับสำหรับสาย F-Horn ตู้ F-Horn เสียงนุ่มๆลึกๆนะครับแบรนด์ อิทออดิโอ101นะครับใบละ 2,600 บาทครับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ sub bass 15 นิ้วมาตินนะครับแบรนด์ร้านนะครับใบละ 1,750 บาท